มาตรการนี้ทำให้เราเองก็จำเป็นจะต้องปรับเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ทางการลงทุนกับผู้ประกอบการเหมือนกัน
ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามีสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่อยู่ภายใต้ บี โอ ไอ กันอยู่ มันเลยต้องมา revise กันใหม่ทั้งระบบผสานกันไป
เนี่ย ทางด้านของกระทรวงการคลังเองก็พูดคุยหารือกับ บี โอ ไอ นะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อให้สอดคล้องกับ Global Minimum Tax ของ OECD เปลี่ยนจากการยกเว้นภาษีเป็นระบบนี้ฮะมีสองระบบนะฮะ
อืม อืม
ระบบเครดิตภาษีหรือ tax credit หรือว่าระบบคืนเงินสดหรือ คิว อาร์ ที ซี แทนเขาก็มองว่าน่าจะเป็นกติกาและก็โอกาสใหม่ของไทยนะครับ
อืม
คือการลงทุนในไทยเนี่ยเคยมีสัดส่วนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับในช่วงที่เราจะเป็นเสือตัวที่ห้าจำได้ไหมฮะโอ้โหลงเงินลงทุนจากต่างชาตินี่เข้ามาเยอะมากปัจจุบันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บี โอ ไอ บอกว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยคือถ้าไทยเชื่อมต่อโอกาสได้ทันก็จะเข้าสู่ยุคโชคช่วงชัชวาล สี่จุดศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ และไปฟังกันต่อเลยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะต้องมีการปรับกฎกติกาให้เข้ากับสากลที่เราเนี่ยไปเป็นสมาชิกกันอยู่
คือ คือเป็นอีกหนึ่งขาที่จะดึง New Money เข้าสู่ประเทศคือการส่งเสริมการลงทุนผ่าน บี โอ ไอและเราจะส่งเสริมการลงทุนก็แน่นอนเราก็ต้องคุยกันเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เราจะให้กับทางด้านของนักลงทุนที่จะดึง
อืม
New Money เข้ามาแต่ว่าล่าสุด OECD มีการปรับเกณฑ์ คือ OECD กับ
ค่ะ
จี ยี่สิบ เนี่ยเขาไปคุยกันแล้วก็ออกมาตรการที่ชื่อว่า Global Minimum Corporate Tax Rate ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มาตรการนี้ทำให้เราเองก็จำเป็นจะต้องปรับเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ทางการลงทุนกับผู้ประกอบการเหมือนกัน เพราะว่าเขากำหนดมาแล้วครับว่าบริษัทเนี่ยจะต้องมีการจ่ายภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละประเทศของกำไรทางบัญชีที่แท้จริง ซึ่งจะบังคับใช้ หนึ่ง มกราคม เมื่อ OECD และ จี ยี่สิบ บังคับใช้ออกมาแบบนี้
เขาบังคับใช้แล้วก็คือหนึ่งมกราคมปีนี้เขาโฟกัสไปที่บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
เออ ปีนี้เออ ใช่
ทำไม OECD ถึงออกกฎระเบียบออกมาตรการเรื่องนี้ออกมาเพื่อป้องกันบริษัทขนาดใหญ่หลบเลี่ยงไปอยู่ในประเทศที่จ่ายภาษีน้อยหรือได้สิทธิทางภาษีเหล่านี้เขาต้องการให้เกิดความเท่าเทียมในมิตินี้จึงเกิดขึ้นมาเป็น
อืม
global minimum corporate tax rate ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็ต้องรับเกณฑ์ตรงนี้มาปรับใช้ด้วยแต่เราณปัจจุบันเนี่ยเรามีสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่อยู่ภายใต้
อ่า
บี โอ ไอ กันอยู่
ครับ
มันเลยต้องมา revise กันใหม่ทั้งระบบผสานกันไปนี่ไงอย่างที่บอกป้องกันการโยกกำไรไปประเทศภาษีต่ำหรือว่าปลอดภาษีที่เป็นพวก
เนี่ย ป้องกัน
tax haven ไปเลย
คือบางประเทศเขาให้สิทธิพิเศษมากๆเขาต้องการการลงทุนไงเขาต้องการคนที่เก่งๆเข้าไปทำงานเลยทำให้ตัวเองเป็น
อืม
tax haven ซะทีนี้เพื่อให้ความความเท่าเทียมเกิดขึ้นนะครับทุกบริษัทขนาดใหญ่ข้ามชาติจำเป็นจะต้องจ่ายภาษี
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมทีนี้ภาพรวมการปรับเปลี่ยนนโยบายในไทยทางด้านของกระทรวงการคลังเองก็พูดคุยหารือกับ บี โอ ไอ นะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อให้สอดคล้องกับ Global Minimum Tax ของ OECD
อืม
เปลี่ยนจากการยกเว้นภาษีเป็นระบบนี้ฮะ มี สอง ระบบนะฮะ
อืม
ระบบเครดิตภาษีหรือ tax credit หรือว่าระบบคืนเงินสดหรือ คิว อาร์ ที ซี แทน
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะฮะ
ทีนี้มาดูค่ะ มาตรการใหม่ฝั่งกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ แน่นอน อันนี้ต้องบอกว่าแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังก็เป็นผู้เปิดเผยถึงรายละเอียดนะ มันมีขา บี โอ ไอ กับขาฝั่งคลังเนาะ บี โอ ไอ หน้าที่คือส่งเสริมให้เกิดการลงทุน
ครับ
คลังสำคัญเนี่ยคือการจัดเก็บรายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีมุมมองที่ต้องมารีไวซ์ประชุมปรึกษาหารือกัน คลังบอกว่ายกเลิกสิทธิประโยชน์ภาษีทั้งหมดของบริษัทที่ได้ บี โอ ไอ แต่เดี๋ยวเราไปดู ถ้ายกเลิกแล้วมีอะไรชดเชยทดแทน
นี่
เพื่อยังจะยังน่าสนใจและยังเนื้อหอมให้มาลงทุนกับเรา
นี่
ต่อมาค่ะ บริษัทที่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ย ให้ใช้กองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้แทน
อืม
ถัดมาค่ะ
นี่เตรียมระบบ
ต้องเตรียมระบบนี้
ระบบเครดิต
Tax Credit Card
อ๋อ tax credit card นำมาชำระภาษีนะ อืม
ถูก เอาตรงนี้ที่ได้เครดิตจุดนี้มาแล้วเดี๋ยวมี detail ด้วยนะคะ
อ่าอ่า
ว่าทำอย่างไรถึงจะได้ Tax Credit Card แล้วก็มีเครดิตตรงนี้และ
เอาไว้จ่ายภาษีนะบัตรเนี้ยเป็นบัตรเครดิตทางภาษีอ่ะเออ
เอาไปจ่ายภาษี ใช่นะคะหาก คิว อาร์ ที ซี ใช้ไม่หมด คิว อาร์ ที ซี ใช้ไม่หมดมันก็คือนี่แหละเครดิตทางภาษีตรงนี้แหละ
อ่า
นะคะถ้าใช้ไม่หมดก็หมายความว่าได้เครดิตมาเยอะจ่ายภาษีไปแล้วจำนวนหนึ่งแล้วมันยังเหลืออยู่เหลืออยู่มันหายไปไหมไม่หายนะคะ นักลงทุนผู้ลงทุนสามารถเอาเครดิตตรงนี้ คิว อาร์ ที ซี ตรงนี้ไปขอคืนเป็นเงินมาเลยได้
อ๋อ
แต่ระยะเวลาต้องขอภายในสี่ปีอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เดี๋ยวคลังเขาต้องไปคิดมันต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่งไว้เหมือนกันถ้าเขามาขอคืนอ่ะ
เออ ก็ต้องมีตังค์คืนให้เขานะ
มันต้องมีตังคืนให้เขาแต่อย่าลืมว่าถ้าเหลือมาคืนมันต้องจ่ายภาษีไปแล้ว
อืม
อ่ามันเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะและเดี๋ยวต้องเร่งออกกฎหมายลูก
กฎหมายลูกอีกแล้ว
ที่เกี่ยวข้องให้ทันนะคะที่จะใช้ภายในทันปีบัญชี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ฝั่งคลัง นะคะ
อ่ะไปกันต่อทีนี้มาดูกลไกของ คิว อาร์ ที ซี ที่เราบอกคุณผู้ชมไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ เป็นกลไกที่ชื่อว่า Qualified Refundable Tax Credit คือเครดิตที่คืนพาคืนเงินได้ เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ประเทศไทยกำลังเตรียมออกให้เพื่อรองรับมาตรฐานของ OECD อย่างผมได้บอกไปนะครับภายใต้กรอบ
อืม
Minimum Tax หรืออัตราภาษีขั้นต่ำทั่วโลก ทีนี้แนวคิดหลักของ คิว อาร์ ที ซี เนี่ยเป็นระบบเครดิตภาษีที่ให้ผู้ประกอบการที่ลงทุนในกิจกรรมที่รัฐกำหนด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยและพัฒนาการลงทุนเพื่อยกระดับบุคลากร การปรับปรุงสิทธิสภาพการผลิตนะฮะ ประสิทธิภาพการผลิต แล้วก็เครดิตเนี่ยจะสามารถใช้ชำระภาษีอย่างที่คุณนิชนันบอกได้ หรือหากใช้ไม่หมดภายในระยะเวลาที่กำหนดก็สามารถขอคืนเป็นเงินสด หรือสิ่งที่เทียบเท่าเงินสดได้ หรือว่า
อืม
refundable เอามาคืนได้
อืม
ดังนั้นหมายความว่า คิว อาร์ ที ซี เป็นเหมือนเป็นกองกลางกองหนึ่งที่เอาไว้ให้คุณเนี่ยจ่ายภาษี แต่ก็ต้องมีการลงทุนในกิจกรรมที่รัฐกำหนดนะ
ใช่ใช่
แล้วกองกลางตรงนี้จะจ่ายภาษีให้คุณ ถ้าคุณจ่ายภาษีแล้วเงินเหลือมาเอาคืนไป
ถูก อืม
การออกในลักษณะนี้ไม่ใช่การลดหย่อนภาษีนะครับ ไม่ใช่การลดหย่อนภาษีเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการให้เครดิตบวกคืนเงินได้ ดังนั้นมันก็จะปรับเพื่อให้ไปเข้าเกณฑ์กับทางด้านของ
อืม
OECD กับ จี ยี่สิบ ที่ออกมา
ถูกต้องแล้วมันก็จะสามารถกระตุ้นให้การลงทุนเนี่ยพุ่งเป้าตรงจุดมากยิ่งขึ้นตามรัฐนั้นๆ เขาต้องการจะมุ่งเน้นเช่นพัฒนาบุคลากรลงทุนในเทคโนโลยีอะไรต่างๆ
เนี่ย
ดีไซน์ได้มากขึ้นภายใต้กลไกนี้นะคะ
เออ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้อธิบายไปนั้นมันขาของคลังไปแล้วนะคะ ทีนี้ขาของ บี โอ ไอ บ้าง
นี่นี่
อ่ะ บี โอไอ จะต้องทำอะไรภายใต้กฎกติกามินิมัม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ของเดิมก็คือยกเว้นภาษีมีอะไรบ้างลดหย่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราปกตินะคะ ขยายเวลาได้ สอง เท่า แต่รวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน สิบ ปี
นี่นะครับส่วนทางด้านของระบบที่มาเปลี่ยนมาใช้
อืม
คิว อาร์ ที ซี เนี่ย OECD เขารับรองนะฮะ มีรายงานจาก บี โอ ไอ บอกว่าไม่ขัดกฎภาษีขั้นต่ำ ใช้ลดหย่อนภาษีขอคืนเป็นเงินสดได้ ก็เดี๋ยวจะผูกกับกิจกรรมพิเศษอย่างที่ได้บอกไปนะ
อืม
วิจัยและพัฒนาพัฒนาบุคลากรยกระดับประสิทธิภาพการผลิต พวกนี้ถ้าเอามา reinvest อยู่ในประเทศเรา เดี๋ยวจะจัดการเรื่องสิทธิพิเศษทางภาษีให้นะครับ
ค่ะ
เอาละเมื่อมีกฎกติกาใหม่ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเรากำลังจะก้าวสู่ปี สองพันยี่สิบหก นี่คือโค้งของโค้งของโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้ว ทางด้านของมาตรการ Quick Big Win ของ บี โอ ไอ เองเขาก็ต้องเตรียมตัวเพื่อรองรับที่จะมีการลงทุนเข้ามาในอนาคต
ใช่
ดังนั้นมาตรการ Quick Big Win ของ บี โอ ไอนี่
อันดับแรกเตรียมคนก่อนค่ะอ่ะ
อ้าว
งานการลงทุนจะมาคนต้องพร้อมนะคะ
อืม
สร้างบุคลากรทักษะสูงด้วย เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ หนึ่งแสน คนเลย
อืม
จะมีอะไรบ้าง ฝึกอบรมสิคะ ในการ upskill เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น bootcamp onsite ออนไลน์ มีหมด ภายใน หก เดือน
นี่สนับ
หนึ่งแสน คนต้องเกิดขึ้นมา
เดี๋ยวจะสนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะฮะ ให้เงินช่วย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินร้อยล้านบาท แต่ว่าจะเป็นงานที่ครอบคลุมเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี Automation แล้วก็ Green Tech อันนี้ผู้ประกอบการไทยนะครับ
ค่ะ
ส่วนระบบ Fast Pass เนี่ยก็จะเร่งรัดการอนุญาตลงทุน ลดเวลาอนุมัติให้ได้ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก้คอขวดด้านไฟฟ้าที่ดินแรงงาน ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปสนับสนุนมาลงทุนแล้ว ไฟฟ้าไม่พอแรงงานไม่มีน้ำขาดไม่ได้
ทุกอย่างต้องเร็ว
อืม
นะคะ ยังไม่หมดค่ะ สิทธิประโยชน์ด้านภาษีนะคะ เรามาดูกันหน่อยนะคะ อ่ะ ของเดิมนะ
นี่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 
มียกเว้นลดหย่อนอากรขาเข้าสำหรับพวกเครื่องจักรวัตถุดิบวัสดุที่จำเป็น
นี่ยกเว้นเงินได้นิติบุคคลสูงสุด สิบสาม ปีขึ้นอยู่กับประเภทกิจการและเงื่อนไข ลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีเพิ่มเติม เฉพาะในเขตส่งเสริมการลงทุนบางประเภท
ค่ะ
หักค่าขนส่ง ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาได้ สอง เท่าเป็นเวลา สิบ ปี หักค่าติดตั้งหรือก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนอกเหนือจากการหักค่าเสื่อมตามราคาปกติ
อืม
ทีนี้ มาปรับมาเปลี่ยนนะฮะก็มีการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลจากเงินปันผลด้วยนะครับ
อ่าและอย่างที่บอกไปว่าไอ้เรื่องของเดิมที่ยกเว้นภาษีกันไปเลยเนี่ยเปลี่ยนจากการยกเว้นภาษีนะคะ
ตรงนี้นะเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็นลดหย่อน
อืม
ลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราปกตินะลดมาให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ขยายเวลาให้สองเท่าสูงสุดเนี่ยไม่เกินสิบปีคือขยายสองเท่าอย่างไรแต่ไม่ให้เกินเพดานสิบปี ถัดมานะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ บี โอ ไอ เนี่ยเขาจะต้องไปดีไซน์แล้วก็ออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมาจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่บนเกณฑ์กติกาสากลก็คือ minimum สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังจะมีการเตรียมใช้ คิว อาร์ ที ซี อย่างที่ว่าเป็น credit tax เอาไปจ่ายภาษีก็ได้ถ้าเหลือก็ไปขอคืนเป็นเงินสดมาได้ภายในระยะเวลาสี่ปี
นี่ทีนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราก็มีกับดักเรื่องของการลงทุนเหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันไอ้กับดักนี่แหละเขาก็มองว่าน่าจะเป็นกติกาแล้วก็โอกาสใหม่ของไทยนะครับ
อืม
คือการลงทุนในไทยเนี่ยเคยมีสัดส่วนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับในช่วงที่เราจะเป็นเสือตัวที่ห้าจำได้ไหมฮะโอ้โหลงเงินลงทุนจากต่างชาตินี่เข้ามาเยอะมากปัจจุบันมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บี โอ ไอ บอกว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยคือถ้าไทยเชื่อมต่อโอกาสได้ทันก็จะเข้าสู่ยุคโชคช่วงชัชวาล สี่จุดศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นแนวโน้มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การลงทุนน่าจะยังขยายตัวได้ดีใน สาม ปัจจัยนี้ฮะบอกว่าหนึ่ง
ค่ะ
คือการย้ายถิ่นฐานการผลิตเพื่อลดความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ของเรานี่ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ไม่มากเท่าไหร่พื้นที่ต้องยอมรับ
ค่ะ
แล้วก็การเติบโตของเทคโนโลยี เอ ไอ Data Center เรามีครบแดดน้ำไฟนะฮะพร้อมแล้วก็ความพร้อมของไทยในด้านพลังงานสะอาดโครงสร้างพื้นฐานบุคลากรก็มีเรากำลังผลิตบุคลากรอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้การลงทุนในปีหน้าจะกลับมา
ค่ะ มาที่ทางด้านเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ นะคะคุณนฤเทิด สถิรศักดิ์ก็บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าไทยอยู่ในจุด turning point อยู่นะ
อืม
ถ้าหากรับคลื่นลงทุนทันไอ้คลื่นลูกนี้เราเราจะกลับตัวได้
อืม
อย่าไปคิดว่าเราจะถูกเมินอะจุดนี้จุดสำคัญนะคะจะนำมาสู่ยุคโชติช่วงชัชวาล สี่จุดศูนย์ อย่างที่บอกยุคที่การลงทุนจะมาไอ้ประเภทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีขั้นสูง จะมาเป็นหัวจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยครั้งใหม่นี่คือความหวังนี่คือสิ่งที่พุ่งเป้าไปแต่ความท้าทายค่ะนักลงทุนเหล่านี้เขาจะมาเราต้องมาพัฒนาสิ่งเหล่านี้อันดับแรก
อืม
อี อี ซี ระบบไฟฟ้าในนั้นน่ะพร้อมหรือยัง
เนี่ย
นะยังไม่รับรวมกับพวกสาธารณูปโภคอื่นๆคมนาคมคมนาคมนะ
ที่ดินแพงอีก
ที่ดินราคาแพงทักษะแรงงานขั้นสูงเราพร้อมหรือยัง
อืม
ระบบวีซ่าใบอนุญาตมาล่าช้าอยู่ต้องปรับให้เร็วขึ้นทำได้ไหมการพัฒนานะคะ
Ease of doing
Easy ใช่ทำธุรกิจมันจะต้องง่ายไม่ต้องขอกันหลายซับหลายซ้อนหลายโต๊ะเหลือเกิน
อืม
บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยชี้ขาดค่ะกับการตัดสินใจของนักลงทุนที่เราจะต้องเร่งแก้ไข
นี่ เอาล่ะนะครับก็มาดูปี หกแปด กับ หกเก้า หน่อยนะครับภาพรวมการลงทุนเอา หกแปด ก่อนนะครับช่วง เก้า เดือนแรกเนี่ยมีโครงการขอรับส่งเสริมการลงทุนไม่น้อยเลยนะครับ สองพันหกร้อยยี่สิบสอง โครงการบวกมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่ารวม หนึ่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านล้านบาท อันนี้มูลค่านี่บวกมา เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าสูงกว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านี่คือ เก้า เดือนแรกของปีนี้นะ
ค่ะ
แหล่งเงินขอรับการส่งเสริมการลงทุนไทยเนี่ยส่วนมากจะมาจาก เอฟ ดี ไอ นะฮะ แปดแสนล้านบาทบวกมา แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนไทยร่วมทุนกับต่างชาติอันนี้ไทยครึ่งต่างชาติครึ่งนะโดยประมาณก็อีกสัก สามแสน กว่าล้านบาท ส่วนคนไทยลงทุนเองอีก สองแสน กว่าล้านบาท ตรงร่วมทุนบวกมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืมอืม
ส่วนนักลงทุนคนไทยก็ไม่น้อยหน้าบวก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศที่ลงทุนสูงสุดนะฮะมีสิงคโปร์ฮ่องกงจีนสหราชอาณาจักรและก็ญี่ปุ่นครับนี่คือภาพรวมการลงทุน
ค่ะ อืม
เก้า เดือนแรกของ บี โอ ไอ
อืม
นะส่ง ขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะ
ค่ะ
ลงทุนจริงเท่าไหร่เดี๋ยวไปว่ากันนะครับแต่ที่แน่ๆก็ต้องผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับทรัพยากรเราจะต้องพร้อม
ถูกต้อง
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ